สี่ การตั้งค่าที่ควรปิดเพื่อไม่ให้ความไวเราเพี้ยน
ก็อย่างที่ผมเคยได้กล่าวไว้ในการตั้งค่านะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะให้เห็นภาพและอธิบายอย่างละเอียดนะครับว่าไอ้ฟีเจอร์พวกนี้มันควรปิดจริงๆในกรณีที่มีปัญหานะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไว้ได้ มีอยู่สี่ปุ่มด้วยกันนะครับ แล้วมันเป็นการตั้งค่าที่อยู่แยกกันหมดเลย ก็ต้องไปปิดแยกกันหมดเลยนะ ปุ่มที่หนึ่งปุ่มยิงด้านขวามือ ปุ่มที่สองการซูมนะครับ ปุ่มที่สามการเล็งแบบไม่ซูมนะฮะปุ่มที่สี่การเอี้ยวตัวทั้งสองปุ่ม ซึ่งไอ้พวกนี้มันมีผลต่อการเล่นนะ เราอาจจะเล่นพลาดได้ เนื่องจากว่าเวลาเราเล่นอยู่ใช่ไหมครับ และอันนี้จะส่งผลต่อคนที่เล่นไจโรมากๆ อ่ะ อย่างเช่นปุ่มเล็งใช่ไหมครับ อันนี้ยกตัวอย่างแค่หนึ่งปุ่มเท่านั้นนะ เพราะมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกปุ่มแหละ สมมุติว่าผมเล็งอยู่ใช่ไหมอ่ะ ผมเล็งเป้านี้อยู่ แล้วอยากจะไปเล็งหน้าต่างนี้ใช่ไหม ผมก็ต้องหันไจโรไปด้านไปด้านขวาใช่ไหมครับ อ่ะ สมมุตินะ แต่ถ้าเกิดว่าผมนิ้วไม่นิ่งอ่ะ อ่ะ เห็นนิ้วผมใช่ไหม ถ้าผมนิ้วไม่นิ่ง แล้วหันไจโรไปด้านซ้าย แต่นิ้วผมยังอยู่ที่เดิม ไม่นิ่ง มันไม่ได้ติดหน้าจอ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันลากกลับไง นึกออกปะอ่ะ เห็นไหม หันไจโรไปด้านขวา แต่นิ้วผมยังอยู่ที่เดิม มันกลายเป็นว่ามันหันไปด้านซ้ายแทน ก็คือมันเหมือนแบบหักล้างกันเอง ซึ่งจริงๆมันก็คงไม่มีใครที่แบบหนักขนาดนี้หรอก แต่ว่ามันอาจจะมีแบบขยับนิดนึง ซึ่งทำให้แบบเป้ามันควรอยู่ตรงจุดที่เราจินตนาการแล้วอะแต่ว่าเอ้ยทำไมมันยังไปไม่สุด อ๋อคำตอบง่ายๆเลยก็คือ สักปุ่มหนึ่งในพวกนี้แหละที่มันกระชากกลับ หรืออาจจะกระชากขึ้น หรืออาจจะกระชากลงทำให้แบบเฮ้ยระวังเป้าไม่ตก อันเนี้ยสำคัญมากๆและส่งผลเยอะมากๆบอกเลยฮะ เมื่อก่อนผมเป็นบ่อยมาก เพราะผมเปิดไอเนี่ยตลอด ทำให้เวลาผมเล่นโดยเฉพาะในมือถืออะมือถือแบบนิ้วมันเบียดกันไง มันไม่นิ่งอะมันขยับมันกลายเป็นว่า มันแย่งกันขยับ ยิ่งมีถ้ายิ่งมีหลายปุ่มนะที่เปิดเอาไว้พร้อมๆกันโอ้โหแย่งกันขยับแบบบันเทิงจัด ถ้าเกิดเล่นหลายนิ้วนะแต่ถ้าเกิดว่านิ้วนั้นไม่ได้แตะค้างอยู่ก็ไม่เป็นไร แล้วโดยเฉพาะสำหรับคนที่เล่นแบบแตะ แล้วเราเปิดฟีเจอร์ไอ้ขยับกล้องได้สำหรับตัว scope อ่ะ อันนี้ขนาดเราเล่นแบบแตะนะไม่ได้กดค้างนะ ไปกดแตะแบบ เกี่ยวลงอ่ะ เห็นปะมันขยับกล้องนะ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบจังหวะเร็วๆแบบขยับไจโรซ้ายขวาซ้ายขวาป้าบขยับกล้องไปอีกด้านหนึ่งชิบหายเลยทีนี้ ปิดได้ปิดเถอะ
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออีอี
สำหรับปุ่มยิงนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น ให้ไปเปิดปุ่มยิงด้านซ้าย และให้ใช้แค่ปุ่มยิงด้านซ้าย ส่วนปุ่มขวาอย่าหาทำด้วยการเอามาทับกันอย่างนี้นะ no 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 เพราะงั้นแล้วไอ้ปุ่มเนี้ยกดซ่อนไว้เลย กดปิดไปเลย ปิดตายมันไปเลยนะฮะ แล้วก็ใช้แค่ปุ่มซ้ายเท่านั้น ปุ่มซ้ายกระสุนจะหันขวา และปุ่มขวากระสุนจะหันซ้าย โอเคนะ ไม่งงนะ ปุ่มที่สอง การเล็งนะครับ ตั้งค่าศูนย์เล็งนะ หมุนกล้องขณะเปิดกล้อง อันนี้ให้ปิด ตัวดีเลยไอตัวเล็งเนี่ยให้ปิดไปซะ การเอี้ยวตัวนะครับ อันนี้จริงๆสำหรับปุ่มเนี้ยผมให้ optional นะ แล้วแต่คนว่าชอบแบบไหนสำหรับคนที่กดค้างอ่ะ อย่างผมเนี่ยผมเปิดนะ ไอเอี้ยวตัวเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้ในระยะใกล้ ส่วนใหญ่นะ ระยะไกลก็ใช้แหละ แต่ว่าพอมันเป็นการปะทะแบบระยะใกล้อ่ะ มันได้ใช้บ่อยไง แต่ไกลๆ สมมติว่าอยู่ไกลๆ ผมก็นั่งยิงแบบปกติก็ได้ มันก็ไม่ได้ต่างกันมากในบางมุมนะ โอเค มันมีแหละที่ได้ใช้ แต่พอเป็นระยะใกล้อ่ะ โอ้โห เอี้ยวตัวได้ใช้เยอะมาก แล้วพอมันเป็นระยะใกล้เท่ากับว่าศัตรูอยู่ใกล้ การหมุนหน้าจอซ้ายขวา มันได้ใช้เยอะมาก ซึ่งถ้าเกิดไจโรอ่ะ บางทีมันไม่พอไง มันก็เลยต้องใช้นิ้วลากไปด้วยอะไรเงี้ย สมมติแบบรถขับมาไวๆแบบอยู่ๆตัดหน้าไปเลย ถ้าใช้แค่ไจโรมันไม่ทัน ก็เลยเลือกที่จะเปิดปุ่มนี้ไปด้วย จะได้หมุนได้เยอะขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะ แล้วแต่ความถนัด แต่ถ้าปิดได้แล้วเพื่อนๆเล่นได้ ก็ปิดเถอะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่กดแบบแตะ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายคือปุ่มเล็งตัวนี้นะ ปุ่มเล็งตัวนี้จะอยู่ในการตั้งค่าควบคุมชั้นสูงนะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดเลย อยู่ตรงนี้นั่นเอง อันนี้คือแบบให้เลือกว่าแตะกดค้างหรือผสม ซึ่งมันจะอยู่ข้างๆนะ อันนี้ แนะนำให้ปิด โดยเฉพาะคนที่กดแบบแตะนะครับ จะได้ไม่เพี้ยนนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ มีแค่สี่ปุ่มนี้แหละ ที่ส่งผลหนักมากๆ และแนะนำจริงๆ ให้ปิดเถอะ ช่วยได้เยอะ เรื่องการเล่นพลาดนี่จะตกลงน้อยลงเยอะมากๆ แนะนำจริงๆนะ ก็ไปลองกันดูนะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ถ้าเกิดไม่อยากปิดก็ไม่ต้องปิดก็ได้นะ เล่นได้นะ เล่นได้นะ ไม่ได้บังคับนะ แต่แค่แนะนำจริงๆ มันมันช่วยได้เยอะจริง